While she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูยอดอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะทำในใบงานที่คุณครูเพิ่งแจกให้ไปนะคะ ก็จะเรียนกันเรื่องคำนามนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า noun ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ ค่ะคำนามหรือว่า noun นะคะ ก็จะเป็นคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ แล้วก็สถานที่ค่ะ คนก็คือคำว่า people ค่ะ people ก็คือคนนะคะ สัตว์ก็คือ animals สิ่งของก็คือ things แล้วก็สถานที่ก็คือ place นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ค่ะคำแรกก็คือคำว่า shoes รองเท้า shoes รองเท้า duck เป็ด teacher ครู market ตลาด Mary ก็คือชื่อคนที่ชื่อว่า Mary นะคะ ก็นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเป็นชื่อคนเนี่ย เราจะขึ้นต้นด้วยตัว M ใหญ่นะคะ Mary เป็นชื่อคนนะคะ ต่อไป Tiger เสือ Bag กระเป๋า Pilot นักบิน School โรงเรียน Clinic คลินิกรักษาโรค Bottle ขวด Doctor หมอ Zebra ม้าลาย Computer ก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเอง Library ห้องสมุด Chair เก้าอี้ Deer กวาง Student นักเรียน Giraffe ยีราฟ และ Hospital โรงพยาบาล นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า shoes เนี่ยเป็นคนสัตว์ สิ่งของหรือว่าสถานที่ ใช่แล้วค่ะ shoes ก็คือเป็นสิ่งของค่ะนักเรียน ต่อไป duck ล่ะ duck เป็นอะไรคะลูก เป็นคนหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ก็คือเป็นสัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็ teacher ล่ะคะ teacher อ่า teacher ก็คือเป็นคนนั่นเองนะคะ ค่ะ เนื้อหาสาระก็จะมีดังนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปพบกับแบบฝึกใบงานที่นักเรียนต้องทำวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะก็จะอยู่ในชีตนี้นะคะชีตใบงานประกอบวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .สี่ นะคะ ที่คุณครูเพิ่งแจกไปนะคะแล้วก็นักเรียนก็เปิดไปที่หน้าแรกนะคะไปที่หน้าแรกก็ก็จะเจอนะคะอ่าจะมีอ่าจะมีเป็นข้อความอธิบายแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นคำที่จะให้นักเรียนเลือกมาเติมค่ะนักเรียนนะคะนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าว่าคำนี้แปลว่าอะไรอ่า people เป็นคน ถ้าคำไหนที่เป็นคนนักเรียนก็มาใส่ช่อง people เลยเนาะ อันนี้อะไรคะนักเรียน อันนี้ก็คือ animal animal คือสัตว์นะคะคำไหนที่เป็นสัตว์ นักเรียนก็มาใส่ช่องนี้นะคะต่อไป things thing ก็แปลว่าสิ่งของคำไหนที่เป็นสิ่งของนักเรียนมาเลือกให้ตรงช่องนี้นะคะและคำสุดท้ายก็คือ place สถานที่ อันไหนที่เป็นสถานที่นักเรียนก็เอามาใส่ได้เลยนะคะโอเคค่ะนักเรียน ก็สำหรับใบงานนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะเหมือนเดิมเนาะ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูความก้าวหน้านะคะของการทำใบงานของนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมบันทึกไว้ในอัลบั้มนะคะก็สำหรับใบงานนี้คุณครูก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย goodbye ค่ะ